ไอ้จะดูย่า ย่าแตนย่าแตนก่อน
อาจารย์
เอา ป้ารัดก่อน
อาจารย์
มัธยา รู้ทุกอย่าง
มา
ฮึดฮึดอุ้ยเอลเอลมาเอลดีแท้ป้าดบังเอลพี่พลอยนะคุณคุณคุณ พี่น้องเอลลูกเคยฮึดฮึดฮึดเฮ้ยมันมาบอดบ้านพ่อบ่อยฮึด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  ปล่อย ปล่อยอย่างก็เห็นเป็น เห็นเลยเห็นเลยฮึดฮึดตึงตึงฮึดตึงตึงฮึด พลอย หึงตึตึงตึงฮึตึงตึงโอ้ย เอา ฮัลโหล หนูชื่อเด็กหญิง เพชรปุริสายค่ะ เก่งมาก มามาพูดใหม่ก่อนลูก หนูชื่อเด็กหญิง
คอยใช้
พลอยฉาย หนูชื่อเด็กหญิงพลอย
จะมาจาน
จ๋าหนูชื่อพลอยหนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริสายค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง เพชรปุริสายค่ะ ฮัตบรัตบรัตตึงตึงฮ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 ัตบรัตบรัตตึงตึงฮัตฮัตฮัตบรัตตึงตึงฮัตฮัตฮัตบรัตตึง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 ตะรัตตึงตึง ตึงตะบรังตึงตึง ตึงระบรังตึงตึงฮัตตึงตึงเด็กหญิงหนูชื่อเด็กหญิงหนูชื่อเด็กหญิงอ้าวเห็นขวดนมก็ไปกินนมไปแล้วเขาเฮี้ยนอีกแล้วโอ้ยจะเป็นหลายบทบาทเอาเข้าไป หนูชื่อเด็กหญิง พลอยปุริสายค่ะ เอาเอาพี่พลอยเอาน้องเพชรกินเข้ามา นอนกินนมก่อนลูกไปกินนมก่อนนะแล้วค่อยเล่นนะลูกนะ นอนเพิ่งตื่น เออนั่นแหละนั่นแหละกินอยู่ในนั้นแหละวายวาย หนูชื่อเด็กหญิง
คอย
พลอยปุริสายค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรปุริสายค่ะเข้าไป เพชรปุริสายค่ะ
พี่ชายค่ะ
เพชรฉายค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเพชรปุริสายค่ะ กับข่อยบ่ต้องซีเรียส มันบ่เป็นยุงร้ายพี่น้อง ต้องซีเรียสอะไรทั้งสิ้นเล่นกับเด็กมีความสุขไปวันๆ วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยทำอะไรกันอย่าเพิ่งทำนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งต้องเข้าไปลูกอย่าเพิ่งเข้าไปฉันกินนมกับยายก่อน
มึงเข้าไปนะ
เอออย่าเข้าไปนะลูก
โผไป
เออให้พี่พลอยอยู่ข้างในเดี๋ยวน้องเพชรอยู่ข้างนอกนะอย่าเพิ่งเข้าไปนะลูกนะ เพิ่งเข้าไปนะ กินนมก่อนนะลูกเนาะ
เป็นไปเลย
พี่พลอยอิ่มแล้วเหรอคะ
เป็นไป
พี่พลอยอิ่มหรือยังคะ
เป็นไป
โอ้ยพลอยจ๋า อืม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  หนู
เข้าไป
จ๋าหนูอยู่ดีๆก่อนลูกหนูอยู่ดีๆหนูอย่าเพิ่งเข้าไปหนูกินก่อนหนูกินให้อิ่มก่อนลูก อย่าอย่าทั้งกินทั้งเล่นแม่ไม่เอาแม่กินถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าอิ่มแล้วก็วางค่ะ ฮะ
เข้าไป
ไม่เข้าไปเออไม่เข้าไปยายไม่เข้าไป เข้าไปสองคนเลย แต่อย่าทำกันนะน่ะ เนี่ยอย่าทำกันโอ้ฮักฮักฮัก ฮักคอฮักคอฮักฮักฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทง
อย่างนั้น
เสียงดัง <laughs> น้องเพชรบอกว่าอย่าเสียงดัง เสียงดังนะอืมอืมอืม
อ๋อ อยู่นี่
โอ้ เอ้ยเอานมไปเปลี่ยน หัวนี่บ่บาดได้เนาะ หัวดีแท้เจ้าอ่ะ ฮักคอฮักคอไอ้เชงฮักคอฮักคอไอ้เชงฮักคอฮักคอไอ้เชงฮัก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 คอขันเขียว เดี๋ยวนะ
ของเพชรไทย
อืมของเพชรพลอยค่ะอันนี้ของใครลูก
ของเพชร
ของพลอย กินให้อิ่มนะกินให้อิ่มแล้วค่อยออกไปเล่น โอ้ยเว่าแล้วก็ว่าฟังความคนออก ขันเขียว กุญแจบ้านอะไรอะ แจห้องนี้
มันหายเนาะ
อะไรนะลูก ใส่ให้ยายดูหน่อยสิใส่แล้วก็เต้นสิตื้อถึงดึงถึงเอามาใส่ให้ยาย ดึงดึงดึงนะนะดึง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 นะนะดึงดึงดึง ดึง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 เอาใส่ ใส่ใส่ตรงนี้นี่ใส่ตรงนี้นี่มงกุฎอ่ะ ใส่ตรงนี้ ใส่ให้หน่อย โอ้เอาหัวลงเออเอาหัวลงจังไหน ก็เอาหัวขึ้นสิบ่แมนติ นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงวางสิ นี่ไง เนี่ย เนี่ยใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ ฮะ เอาอะไรอ่ะเอาอะไรของพี่มัดมาเล่นอ่ะ เอาอะไรของพี่มัดมาเล่นเนาะบัดนี้เนาะ เอาอะไรของพี่มัดมาเล่นคะ
ขวัญ
ของขวัญน่ะอ้าว
ขวัญนะ
ชัว เออพี่ขวัญจ๋าเป็นนางฟ้าหมุนหมุนออมเพียงอย่างนี้ไงลูกไหนทำไหม
ดูนาดูนาดูนา
ดูนาดูนานี่นะนิวโปอยู่ไหนนิวโปอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีอ่า นิวชีอยู่ไหนนิวชีอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดี หรือว่าเขาใส่ทางนี้ <laughs> เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้นะคะ ลูก เรื่องไผ่ไม่มาว่าต้องบอกว่าสั่นพักกันว่ากัน
ถือเสื้อไผ่ครับ
<laughs> มิดซีรี
เสื้อไผ่ครับ ชิมดูชิมดู
ทำความสะอาดเลยคะ อร่อยไหมเอามาย่าชิมหน่อย
ถูบ้านไปกินลูกไปกินไปกินวางไว้ลูกวางไว้
โอ้ยก็สิถูอย่างเดียว
เอ
มานี่
มาให้มันเขา
ยา ยาจูยายจู ดีใจตาหน
เอามากินนี่ละ
กินนี่ละ ถ้วยจานเขาอยู่นี่อยู่สิ่งนี้
ตาถึงดึง
อาจจะจริงจ้ะอาจจะจริงจ้ะ
ตะถึงดึง ตะติงตะติงตะ
จริงจ้ะจริงจริงไหนนี่ละจริง
เด้งดึง
ว่าเขา
เด้งดึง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 
ถ่ายไหมเอาถ่ายรูปอันนึงสองสาม
ถ่ายรูปเขาถ่ายรูป
ลูกมามาให้ย่าดูของใครใครเนี่ย
<laughs> ดับไฟ <laughs> ดับไฟถือไงล่ะขอโทษไหมลูกขอโทษก่อนเร็วย่าขอโทษย่าก่อนเร็ว
อย่าสกายขี้ลุกเลยวะ
ขอโทษย่าก่อนเร็วลูกอ่ะหนูหนูทำทำโดนยายหัวยายเมื่อกี้แตกเลยนั่นนั่นดูสินะดูหัวยายสิหนูขอโทษก่อนแล้วลูกมา เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
อดตะไปสิตะอัพอัพ
พ่อจ๋า
ฮะ
โอ้มันพัดไงอ่ะ
เออพัดไหนอ่ะ
เอาเย็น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 
ฮบตะไปสิ
โอ้ย
จ้าฮัด
ตะอัพ
เย็นเย็น
ฮัด
อัพฮบตะไปสิตะอัพ ตะไปสิตะอัพฮับตะไปสิตะ
อ้าวพี่พลอยทำมานี่
ฮับตะไปสิตะฮับ
อ้าวเพชรทำแล้วพี่พลอยวะนี่อ้าวเอ้าพิตาฮัดฮัดพิจรีตาฮัดฮัด
ฮับตะไปสิตะ ฮับตะไปสิตะ ฮับตะไปสิตะ
สู่หลายลูกคอยฮึดฮึด
ฮับตะไปสิตะฮับ
ฮึดฮึดใหญ่เออฮึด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 
ฮับตะไปสิตะ ตะไปสิตะ
เอ็ดอะไรนี่ตา เห็นไหนว่าไหนงูข่อยมวนมึงเจ้าว่า
จะไปเอาของ
เออ
จ๋า นี่ไงนี่ไงลูกขนม
บอกแต่มึงข่อยมามึงข่อยมาวันที่สิบห้าสิบหกเด้อพะนะ ข่อยมามันก็ยากบุญก็สิได้มาหากันเลย
เอาวันที่สิบหกไม่แย่กับร้อนคอก็กันมาเนาะ
เออที่หกก็จังมาไหม
อืม แต่ว่าวันที่สิบห้ามา
เฮ้ยจะไปที่
ที่หาเขาเหลือ
จะไปที่แต่เหรอ
เฮ็ดแต่ละนี่ตาเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด โอ้
เนี่ยกินอะไร
เอาพัดมาให้เหรอ
จ้ะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เอ อ
เอาพัดก็เมียก่อน
เอาไหนได้ไว้ไหน
เนี่ยเนี่ย
ป้า เพชรไม่หันแม่ จะได้บ่
ได้ตอนสุดท้ายแล้วแล้วเลย
ป้าถึงถึงดากถึงก้นถึง
เอาอีกอ่ะ
อัตตไปที่แต่เออเอออัตตไปที่แต่เออเอออัตตไปที่แต่เออ
มึงเด้อย่าฟังเด้อหนูชื่อเด็กหญิง อะไร หนูชื่อเด็กหญิง เอามิด หนูชื่อเด็กหญิง พลอย ปุริสายค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง เพชร โอล้างถ้วยไม่ใช่ล้างมือ
ล้างถ้วยแล้วน้องคอย
ล้างถ้วย ยังไม่กินเลย ฮ่ายังไม่กินเลยล้างแล้วเหรอคะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเรียกเลย
โอ้ยแซ่บ
เสื่อนก่อยเขาเดเนาะ
อืม
เอาแล้วกูไป บอกว่าไม่เห็นไหม
เราอยู่น้ำไม่ถัดอะไรบุ เต้
แล้ว
โอ้นี่ออกกันไปเวลาแล้วมันจะเห็นอันนี้มันห่อนสุด
เดินไปหายาไปย่ากินข้าวไป
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมวนกรุ๊บมาเห็นกันกับมวนกรุ๊บพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยจะไปที่แต่โอ้ยหลอกแล้วจะไม่ได้เห็นยังหรอก
อ่ะ
เฮ้ยจะไปที่แต่เฮ้ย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 เฮ้ยจะไปที่แต่อัพอัพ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 อัพ
เป็นน้ำคนร้องเพลงจริงนะ
แต่ว่าก่อยจังก่อยต่อห้าก็กินมากนี่กันนั่นกินอันนี้กัน
เออ
มือแรงเป็นก่อย
จริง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 
แล้วกินข้าวแล้วก็มุกข่อยกับม้าตัวนี้น้องข่อยกับสวนเรามา
จริงจริงจริง
อันนี้พริกลูกพริกพริก อันนี้พริกเผ็ดค่ะ เผ็ด เผ็ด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 มากเลย
ไว้นี่จ้ะเอาที่เอาที่เออเออเออ
โอ้โย คุบหนูตัวบอกไง
แมงก็เต่า
เออ จ๋า
อย่าเจอ
ชื่นใจจังเลย ไม่ได้ไปไม่ได้ค่ะ
มันแดดแดดมันร้อนมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทัดเดี๋ยวทัดมาเดี๋ยวทัดมา
แดดร้อนมากเลย
แดดมันร้อนค่ะหนูออกไม่ได้ทัดเป็นปีเดี๋ยวทัดกันมา
ทัดไหนเพิ่นมา อันนี้นี่นี่นี่ดูอะไรที่ย่านี่ดูดูอะไรอยู่กับย่านี่รู้ลูกดูดูอะไรอยู่กับย่านี่
โอ้ยโอ้ยมาได้แล้วอยู่พอเอามัดมัดข้างอยู่มัดมัด
เอดจะไปที่แต่เฮ้บเอ๊บเอ๊บจะไปที่แต่เฮ้บเอ๊บเอ๊บจะไปที่แต่เอ๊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 บเอ๊
แต่วันนี้เราโอ้ยตำหุ้งกับใส่จานตกมา หน่อยมาหน่อยๆไปก็ใส่ต้มใส่ นี่
เอาถาดยำหนังมาใส่ตำบักหุ่งแม่
บเอ๊บจะไปที่แต่เอ๊บเอ๊บเอ๊บจะไปที่แต่เอ๊บเอ๊บเอ๊บจะไปที่แต่เอ๊บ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 ดึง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 
มันก็หลายมันก็หลายจานเนาะ มันก็หลายอยู่ดอกค่ะ มันก็หลายอยู่ดอกจานก็หลาย
ล่ม
มีต้มมีต้มอยู่ถ้วยเดียว
อยู่
ล่มล่ม
เออนี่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 ใส่แล้วใส่ไปเบิด
อัตตปจิตาอัพอัพ
อีจะปฏิตาอับอับ
อัตตปจิตาอัพ อัพอัตตปจิตาอัพ
อีจะปฏิตาอับอับ
อัพอัตตปจิตาอัพอัพอัตตปจิงดึงดึงดึงถึงตปดึงดึงดึงเฮ้ถึงตปดึงดึงดึง
อีจะปฏิตาอับ ทั้งดากทั้งก้นมองหันแม่เอาเท้ามองหันแม่
ถึงตปดึงดึงดึง
เอออาจมาใส่ปลาก็ได้
ถึงตปดึงดึงดึงครับถึงตปดึงดึงดึงครับถึงตปดึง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 
ใส่ปาก
เมื่อยไปหรอ
ว้าวพี่เดาหอบได้
ฮับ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  ถึงดึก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 
มาดูดิ
เปิดดูชี่อะไรใคร
พี่น้องหลานข่อยมาหาของดีใจม่วนก็คือน้ำกัน
เขากับมวนให้พวกเนี้ย
นี่
มาดูดิ
เออ
จ้ามาเต้นท่าไหนก็มาหาเพชรบ่ออกเนี่ย
ทำไม
เต้นดีใจ
ไม่ใช่ผิด
หยุด
เห็นว่าจังจังเล่นตำ
แม่เอาจานทั้งคู่
นั่นออกมา
ดีใจให้
นั่นนี่จานนั่นแม่แม่นั่นเดี๋ยวของ
จังสี่แน่อยากก็ดีใจ แน่เห็นกันละเสย
ตึงตะปะติ้งดึงดึง
โอ้ขอโทษขอโทษ
ขอโทษขอโทษค่ะ
ขอโทษก่อนแล้วพี่เพชร
ขอโทษค่ะนี่หลาเมียบ่
โอ้โทรศัพท์อยู่ข้าง
นี่หลาเอวว่าไปถึงมาสิ
โทรศัพท์โทรศัพท์เยอะ
หลังเจ้า
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
ผู้ผู้ชมครับอัตตปะติตะอัพฮับอัตตปะดึงดึงดึง
โอ้ ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียเขาข้างในก่อน
ดึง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 ครับ
เดี๋ยวเสียเขาข้างในก็มันเต้นบ่ได้